ดูดวงชาวราศีมีน ดวงเจ็บแล้วรวย รวยแน่ ดวงจันทร์เพ็ญเกิดขึ้นกับตัวท่าน เขาเรียกว่าดวงมหาเสน่ห์ มนต์มหาเสน่ห์ ไปไหนใครก็ละเมอเพ้อฝัน เพ้อถึงตัวท่าน ท่านอาจจะบอกว่าข้าพเจ้าอายุเยอะแล้วใครจะมาเพ้อฝัน เราไม่วัดกันที่อายุครับ ท่านเคยเห็นคนอายุน้อย แล้วมีแต่คนไม่ชอบ เห็นหน้าแล้วรู้สึกหมั่นไส้ รู้สึกไม่โอเคด้วย เยอะแยะมากมายนะครับ กับใครบางคนที่อายุเยอะแล้ว รู้สึกตื่นเต้น เย้ายวนเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งแบบไหนนะครับ จะร่ำรวยหรือว่ายากดีมีจน ก็ไม่ได้ต่าง ก็บ่งบอกได้เลยว่าบางคนอาจจะชอบนะครับ คนลักษณะที่เป็นคนใช้ก็ได้ คนรับใช้น่ารักตื่นเต้นเร้าใจ มันขึ้นอยู่กับราศีนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่ามาวัดนะครับ อย่ามาวัดว่าท่านเป็นคนรวยหรือเป็นคนจน หรือว่าจะเป็นคนสวยหรือเป็นคนหล่อ คนสวยเยอะแยะมากมายที่มีคนไม่อยากคุยด้วย ไม่อยากเข้าใกล้ เพราะว่าผิวพรรณไม่ผุดพองเกี่ยวไหม มันก็เกี่ยวกับมนจันทรา ดวงจันทร์เพ็ญเกิดขึ้น มนจันทราเกิดขึ้น ผิวพรรณมันเปล่งปลั่ง ดึงดังสลึงบึงบังนะครับ จะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ด้วยบุญกุศลวาสนามันเข้ามาจัดเต็ม บุญกุศลวาสนาของชาวราศีมีนนะครับผม มันต้องเจ็บก่อน ดวงตกตำแหน่งดวงทุกขลาภ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แต่บอกได้เลยว่าเจ็บครั้งนี้เจ็บไม่นาน เดี๋ยวจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงจันทร์เพ็ญรวยแน่ในโชคชะตา ข่าวดีตกตำแหน่งตัวท่านแล้ว ดวงชะตาท่านกำลังตกตำแหน่งที่ดี จะทำอะไรก็มีความสุขความเจริญ ช่วงนี้ควรที่จะสังเกตจัดแจงบ้านให้เรียบร้อย ฮวงจุ้ยจัดให้เรียบร้อย ด้านซ้ายมังกรด้านขวาเสือขาวนะครับ ด้านซ้ายปล่อยให้โฟ ให้วิ่ง ให้มีการปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัว ความสุขความเจริญตกตำแหน่งครอบครัว ท่านจะทำอะไรเลย แล้วจะรับทรัพย์ บอกได้เลยว่าท่านควรที่จะจัดแจงบ้านของท่านก่อนอย่างแรก โชคชะตาตกตำแหน่งชะตาที่ดีนะครับ ในเมื่อจัดแจงให้เรียบร้อยตกตำแหน่งชะตาชีวิตครอบครัว ผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านจะมาหนุนนำดวงชะตาก็คือตัวท่านนั่นแหละ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญ อำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามา บารมี กำลังจะมาหนุนนำตัวท่าน ท่านอาจจะเคยสร้างบารมีกับใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลนะครับ หรือว่าเคยช่วยเหลือกับใครไว้ นะครับกำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ถ้าท่านบอกว่าไม่มีอาจจะเป็นเรื่องเก่าในอดีตชาติ อาจจะเคยฝากทรัพย์สินเงินทองฝังไว้ใต้ดิน ไปขุดขึ้นมาใช้ครับ ไปขุดขึ้นมาใช้ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่คำเปรียบเปรยเท่านั้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันตกตำแหน่งตัวท่านก็คือบุญกุศลนั่นเอง บุญกุศลจะนำพาสมบัติ สิ่งต่างๆที่ใครขุดขึ้นมาก็จะนำพามาให้ท่าน นะครับ ท่านอาจจะได้ลาภลอยได้มาแบบง่ายๆนะครับ ก้มลงไปก็ได้เงินล้าน ก้มลงไปด้านขวาก็เก็บแบงค์พัน แต่ระวังเป็นทุกขลาภ เพราะว่าใครบางคนอาจจะโยนฟาดเคราะห์โยนลงไปกับเหรียญ นะครับ สิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าโบสถ์หนุนนำดวงชะตาให้ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ คู่ครองท่านอาจจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่าน เข้ามาจัดแจงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เพราะว่าโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาล้นมือเหลือเกิน นะครับ คู่ครองอาจจะรู้สึกว่าท่านพี่ท่านพี่เก่งเหลือเกินในโชคชะตาในช่วงนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ชะตาตกชิงไหวชิงพริบ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทำอะไร ต้องระแวดระวัง แต่ด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์ผลสำเร็จสมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะร้ายจะกลับกลายเป็นดี สิ่งต่างๆสะท้อนกลับไป ใครเล่นร้ายก็สะท้อนกลับ เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆได้มาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เรื่องแพ้ชนะอย่าไปกังวลเพราะท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาและท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความขัดแย้งในทุกสิ่งทุกอย่างการแข่งขันจะต้องมีการพิสูจน์ การที่มีข้อผูกมัดในเรื่องเพศ ว่าท่านจะต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่สามารถขัดขวางท่านได้ต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาและอุปสรรค การแข่งขันมีช่วงเวลาแห่งการแสดงออก ความแข็งแกร่งเกิดขึ้นทางด้านเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ชัยชนะกำลังจะเข้ามา ท่านจะมีความพยายามสูงเป็นพิเศษในช่วงชะตาช่วงนี้ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับจะเกิดขึ้นแต่ว่าเหนื่อยก็ยอมทน ปัญหาเงินทองกำลังจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ายอมเหนื่อยนะครับการที่ท่านเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเงินท่านจะไม่มี ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยท่านจะเอาหรือไม่ โชคชะตาเศรษฐีเงินล้านกำลังจะเข้ามา โชคใหญ่เงินทองวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไม่ได้ เราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังสิ่งนั้นจะย้อนกลับไป เพราะว่าดวงชะตาท่านกำลังจะแข็งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านอยู่ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตารวยแน่เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงจันทร์เพ็ญมนต์มหาเสน่ห์ สาวเห็นสาวรักผู้ใหญ่เห็นก็รักพากันสมนัต นะครับหนุ่มหล่อก็รัก นะครับผมเพศเดียวกันยังหลงไหลเลยนะนะครับใครบางคนอาจจะบอกว่าฉันเป็นเพศเดียวกับเขาแต่ทำไมฉันถึงชอบเขาเหลือเกินไม่ได้มีความต้องการอะไรพิสมัยใดทั้งสิ้นแต่ว่ามันมีมนต์มหาเสน่ห์คนนี้น่ารัก คนนี้สวยคนนี้มันแม่มันใช่เลยนะครับแต่ว่าดวงนั้นจะหนุนนำทำให้ท่านตกถังข้าวสาร เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยแน่เกิดขึ้นแต่ต้องเจ็บนะ นะครับผมเจ็บก็คือว่าอาจจะโดนมีคู่ครองที่มีตำหนิหรือว่าการค้าที่มีตำหนิ นะผมเจอปัญหาต่างๆมีตำหนิมานิดหน่อยรับได้ไหมล่ะ เพราะว่าดวงจันทร์เพ็ญตกตำแหน่งในลักษณะนี้ ชะตาชีวิตตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมีความกล้า จะมีแรงกระปี้กระเป๋าจะไม่ได้รับข่าวดี ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามา มีความกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำความคิดสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามา สิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์อาจจะมาหนุนนำดวงชะตาของท่าน มีพลังสร้างสรรค์มีความเชื่อมีความศรัทธาชอบความตื่นเต้น มีการตอบโต้อย่างรวดเร็วฉับพลันทันทีทันใด เพราะฉะนั้นสติปัญญาของท่านกำลังจะเกิด ดวงตาของท่านเห็นธรรมอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญจะมีการรับจ้างเพื่อจะส่งข้อความให้กับใครบางคนเพราะฉะนั้น ตัวท่านอาจจะเป็นผู้ที่เป็นสะพานบุญคอยหนุนนำดวงชะตาให้กับใคร สิ่งดีๆจะบังเกิดรับงานใหม่ การงานการเงินจะได้เจอกับคนที่ใช่ บุคคลที่ใช่ผู้นั้นอาจจะมีบุญกุศลวาสนาในอดีตชาตินำพาโชคลาภเงินทองวาสนาให้แก่ท่านเพราะฉะนั้นบุญกุศลวาสนามันเป็นสื่อให้กันและกัน นะครับดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่าไพ่ย้ำดวงชะตาว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องความรักจะเป็นไปได้ด้วยดี เรื่องราวต่างๆเรื่องเพศสัมพันธ์หรือว่าเรื่องสัมพันธ์ทางเพศ บ่งบอกถึงโชคชะตาจะนำพาความตื่นเต้น นะครับความเร้าใจนะครับจะได้พบกับใครบางคน สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคุณจะได้รับผลประโยชน์จากการฝึกฝนตนเอง เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่จะได้รับข่าวสาร เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สมหวังดังใจหมายละทีนี้นะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ความคิดสร้างสรรค์จะบังเกิดการตอบโต้กับสิ่งใดต่างๆที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันมีแรงกระตุ้นทางเพศ คนที่ได้ดีนะครับเป็นครูพนักงานส่งของพนักงาน ทำตำแหน่งต่างๆที่ได้ยศได้ตำแหน่งนะครับ เราไม่วัดกันที่เงินนะครับแต่ว่าเราวัดที่นะครับลักษณะดวงชะตา สิ่งต่างๆที่ท่านชอบในสิ่งต่างๆที่ท่านทำนะครับจะได้มีเรื่องราวต่างๆได้เรื่องเล่าให้แก่ลูกหลานฟัง ชะตาชีวิตสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาดวงจันทร์เพ็ญ รวยแน่แต่มนต์เสน่ห์เยอะไป อาจจะมีใครบางคนเข้ามาหลงรักตกหลุมรักทำให้ท่านเจ็บปวดภายในใจเพราะว่าคนนั้นก็รัก รักพี่เสียดายน้องเยอะแยะมากมายดวงมหาเสน่ห์ ราศีมีน ชะตาชีวิตตกตำแหน่งแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิด ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่สวัสดีครับ